สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้อุ๋งอิ๋งมาถึงแล้วนะครับ
คอสั้นเบิดแล้ว
เอา
<laughs>
เปิดบ่เป็นนี่นะ
เอามาไลฟ์มาให้อุ๋งอิ๋งนะครับ
เปิดยังครับ
ดีใจไรมือสั่นนึกเลย
พอสอบตำรวจย่ำใดก็บ่ได้ยักเดีย
ได้แล้วบอก
กำลังใจ
ได้ไปนี่
อยู่วัดบ้านตุนนะครับ ตอนนี้ครับเวทีเดี๋ยวรถเวทีกำลังอีแล้วครับกำลังอีมาครับ ประมาณ สามสิบสี่ยี่สิบกิโลก็จะมาถึงแล้วนะครับ เมื่อนี้ก็อีแสดง คำเนี่ยครับต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ
บ่ได้หลายเด้อครับผมเอาไปจากขยายใส่กรอบไป
สักครู่นะคะคุณพ่อ
หนึ่งสอง
ก็ยืม
ไปอยู่มันสาธุ
แฟต
เพิ่นให้ไปอันนั้นช่วย อันนั้นอยู่ข้างใน
เอาพ่อโจมาบ่รอพ่อโจ
โจมาบ่
บ่รู้แล้วพ่อโจวางได้แค่หาวางได้
เรา
คือ
เราบอกว่าให้ไปซอย
ประดิษฐ์ฐานบันจิตครับ
อ๋อ
ทุ่มหนึ่งจ้ะทุ่มหนึ่งหรือทุ่มพันหนึ่ง
อืมอ่าพอดีละเขาเตรียมเนี่ยเตรียมตัวกันไป
หลวงปู่บอกว่าอยากให้ไปซอยขายดอกไม้ขายหยัง
ครับ
เดี๋ยวจะกลับบ้านก่อน
วัดอยู่เบิ่งบ่พ่อ
บ่เพราะว่าเบิ่งติดตามตลอดเบิ่งนี่นี่โทรศัพท์ตลอด ไอ้ ไม่นายไว้ดิ แล้วผมก็หาที่สองปีละ ลูกไส้สอบตำรวจผู้ใดจ้าเจอ
ได้ได้
ได้แท้ได้ได้เลย
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านเรา
มันไงอลิสลูก
ห่างจากบ้านแค่หกกิโลนี่นี่ แต่ลูกให้เมียมาเบิ่ง
วันนี้ได้ขึ้นเวทีจะเข้าชั่วโมง
พุ่นละครับสามสี่ทุ่มพุ่นละครับ
เอ้าโทรศัพท์ดิ
ปกติทุ่มนึงนี่ก็ได้ check sound แล้วครับมื้อนี้ก็อยู่บ่ได้ check sound ก็ได้เล่นเอารถละ
มากกาว่าจะมาเบิ่ง
ที่มีแมสไหม
ไปยางในป่า
เก็บ มาเร็ว
พี่เบิ่งดีเนาะ
เออ
น้อยหน่อยอยู่ดี
เออ แล่นหนี้เลยล่ะ ในป่าไม่หน่อยบ่เอาแล้ว
จะเยอะน้อย
เก่งแหม
เก่งมือก็คน
ได้เลยเอาคนละน้อย
ขอบคุณครับ
เอาถ่ายรูปไปเนี่ยที่นู่น
ครับได้ครับ
ใช่ใช่น้องแล้วกัน
ครับ หนึ่งสอง
เมื่อนั้นไปซื้อกับบ่มีอยากได้แบบอันนี้นะอยากได้แบบอลิส
ครับ
ดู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 
บ้านหลายหลาย
แม่เป็นห่วงนะ แม่จะ
ไปพาไปเลยกับ เอฟ ซี ค่ะ
อ่า
นี่นะมันกินปูดองให้แม่ดองเองไหม กินเป็นไหม คุยคำยังไงไม่เอง
อืม
เออมันหลายหลาย
ผู้ใดจำ
หอมห่วยๆยังว่าไม่กินเอาแล้วตัวนึงมัน
นี่ไหม ควบเจ้าบาทในยำเจ้าบาทในเนี่ย
มือนางเนี่ยบ่มีแขว
ปะ
เจ็บแขว
มีตัวหน่อย
คุณโนนแซ่บแห้ง
แซ่บข่อยมาคุยแล้วบ่หั่นน่ะ
นี่ วันนี้ก็ร้อนๆปั้นไปน้ำถือไปน้ำ
แต่เสียดายได้กินกันเนี่ยแห้งบ่ได้เองวะ
ถือไปน้ำ
พี่อิงมาแล้วนี่พี่อิงมาแล้วนี่ มามานี่พี่อิงมาแล้วเรามา
ค่ะค่ะค่ะ
เออ มามานี่ปั้นไปน้ำ เอาฮ้อนๆ ปั้นไปน้ำเลย ผม
มื้อนี้มันมาล้ำอยู่ใต้กกกระเดาคักๆมื้อนี้
เฮ้ยวางมันเดี๋ยว
<laughs> ยอดเต็มเลย
กูกระเดามีลิงพร้อมนะ
เออ
มีลิงพร้อม
สิได้อีก
ลิงบางหลายตัว
โอ้ลิง
โอ้
ยิงกันตัวดาบความเหมือนเ
สั่งทีมงาน สตาร์ทเครื่องปั่นแล้วครับให้ มีแสงสว่างใส่ นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ท้องท้องทีเอาเลยลูก วันนี้เป็นเป็นการที่หักปันอีก ขอบคุณครับ
หนังมือยังกับบ่
อืม เออเข็มไปลอยพอดีเลย <laughs> เพิ่นหักให้ไหม
ใส่เกลือยามันบ่
อืม
เขาบอกเขานะเดี๋ยวไป
เอาบ่
อืม อืม
นั่งลงนั่งลงไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ต้องตักไม่ต้องตัก ข้าก่อนข้าก่อน
เอาแอดมินไปใส่เบิดนี่ฮะ
เอาเก็บก่อนเอาเก็บก่อนเร็วเอาเก็บก่อน
ก็เห็นแอดมินเสียไปใส่เบิด
คุณผู้เห็นแต่มีพระคน
เออ
ซื้อผักบ่จ้า
ไม่นะเพราะว่ามาพร้อมรถไงไหม
ไม่สิบบาท
แม่มาขายผักป่ะแม่
แม่ย่างมาบ่ไกลนึงย่างขามทุ่งขามท่าขาม
แม่ แม่มาจากบ้านไหน
มาจากบ้านหยังก่อบ้านตุน
มันจะบันตูน
ส่วนพุ่นล่ะส่วนทางเหนือพุ่น
อืม ใส่เหนียพี่ดีๆดู
ทั้งพี่
<laughs>
ไม่มาครับ
บ่มาเตี๋ย
ไม่มาคุย คุยหนัง
โอ้เรารอยุ่งเทพ เพราะ
พี่นิกกี้
มื้ออื่นเช้าจะได้ไปคุยเรื่องหนังยูเมเจอร์รัชโยธิน แล้วจากนี้ผมก็จะไปครับพ่อเอกแม่หน่อยครับอุ๋งอิ๋ง นะครับ ไปลูก
เอามันไม่หมูพร้อมเด้อ
หมูป่า โอ้ยังแซ่บของเรา ผัดเผ็ดหมูป่า
ไม่ต้องซักมากเลย
ทอดปลาสลิด
ปลาสลิดกับบ้านเบิร์ดเลย
อืม
ว้ายทำลูกสาว
ป้าพ่อเอกเอานี่ไปเห็นทีมงานดีกว่าว่าขนมกินไป่ะ
เอาไปย่างอีกก่อย
กินด้วย
เบิ้งมัน
ทำไมอ่ะ
ปาดไปค่อยอย่างน้อยแล้วเจ้า
น้ำแน่
ตัวจ้าแล้วดีให้
แบ่งปลากุ้งมาแล้ว
อืม
ได้ก่อน
ว้าตับ
แบ่งปลากุ้งมาแล้ว
ตับ
ร้านยังหือมาเท่าร้านมารวยเนาะ
บัวไหมลิศ
โอ้
ที่อยากเทนอบาทนี้คุณดีผัก
แตงจี้
ต้นหอมผักชีนะ
โอ้กรุบกันเนี่ย
อะไรอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยเกือบสิเดทีมเกือบสิเดทีมคนเดี๋ยวว่าหันน่ะ
ไปหาหมองย่างก่อนดีกว่า
โอ๊ย
อ่า
ไม่โก้งหาเห็ดไปเนาะ ตื่นเหมือน
อันนี้คิดจะได้เนี่ยกุ้ง
ผักอีหุ่มหอม
อ่อนๆเลย
แกงได้เลย
อ่อนๆเลย
แกงเลยเอาของแกง
ป้าเก่งครับแกะข้าวโพดได้
เก่งค่ะลูกเอาแกเร็วแกเร็วเมื่อไหร่มันจะผล แกเลยแกเลย
แม่บีเขาบอกกิน
เราอยาก
เอาเขาไปไว้ในห้องเย็นไหน
เย็นของเย็น
ตัวนี้ก็ เอาผักหอมใส่ก้นก็เอากับขัวใส่ก็กินได้เลยเนาะ
อืม ก็สดๆใหม่ๆอยู่เนาะ
แช่เย็นเลย
ไป ถึงเวทีมี
เจ๊รถอยู่ไหนไปเอาเครื่องคั่วบ่
เจ๊รถน้ำไผ่
คืออะไรอ่ะ
กล้วยต้ม
ข้าวป้อม
อ๋อ เมา
ข้าวโพดยางนัวเลยอุ๋งอิงแซ่บ
นัวแบบ
เข้มเกลือ
อุ๋งอิงหักให้ครึ่งนึง
น้อยสวัสดีค่ะ
คุยมากิน
ได้หยังกินมานี่
โอ้ยหลายอย่าง
หลายอย่าง
มากินข้าวพี่เด้อคุย
ผักซีอยู่
น่ะเห็นบอล่ะ
ผักอีหุ่ม
เอาเราอยู่นี่เตรียม
ชีวิตขับชีไม่ได้แม่
กระเดาหวาน
กระกระเดามันบอ ให้ต่อมาจากไหนต่อมาดิ
แกเอง
เอาเบิ้ง คิดถึงมาบดอรับเชิญ ติดงานจากทางนี้จ้างก่อนมานะ
ตัวนี้สดกินได้เลยมีคนดอกมัน
เลิศเนาะ
เลยติดงานกทม
เลิศเนาะ
มันคือแบบกลาง
ศิลปินรับเชิญบ่
ศิลปินรับเชิญติดงาน
พรุ่งนี้นัดคุยหนังสิบโมง ก็ค่อยก็จะได้ไปเหมือนกัน
ป้าดูแกเองนั่นน่ะ
เอาโอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี้ ครับ มาลุ้นกันว่าเวทียี่แล้วตอนใดครับเมื่อนี้ครับ ขอกำลังใจให้ทีมงานบลับบนอนนะครับผู้อยู่เบื้องหลังทุกแผนกทุกระบบครับ เอาอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ